สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ช่างต๋อย บ้านดอนทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาเปลี่ยน ก๊อกน้ำมันนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าน้ำมันรั่วนะครับ เขาบอกให้เปลี่ยนคาบูนะเขา เอาคาบูมาให้ด้วยเขาบอกว่าน้ำมันรั่วสตาร์ทเครื่องขึ้นปุ๊บน้ำมันรั่วเปลี่ยนคาบูเลย ก็มีคาบูอีกตัว แต่ผมมาเช็คดูแล้วนะครับมันไม่ได้เป็นที่คาบูนะครับ มันเป็นที่ก๊อกน้ำมันนะครับสายน้ำมันแกก็ดูครับ ฉ่ำๆเลยครับน้ำมันรั่วออกตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงข้างก๊อกนะครับ เจ้าmioนะครับชอบเป็นนะครับmioชอบรั่วตรงนี้ นะครับก๊อกแบบนี้เนี่ย ตระกูลยามาฮ่าmioฟีโน่ฟีโน่ก็เป็นฟีโน่มันจะอยู่ด้านข้างนะครับมันไม่ได้อยู่ติดกับถังนะครับmioอยู่ติดถังนะครับ แต่ฟีโน่จะแยกอยู่ด้านนอกนะครับ ดูครับเนี่ยแตะไม่ได้เลยนะครับมันไหลออกอย่างเดียว นะครับเรามาถอดถังกันแต่ตอนนี้ผมมาติดอยู่ที่น็อตตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ดูครับ เนี่ย มันกลมหมดแล้วครับมันไม่มีเหลี่ยมให้เราหมุนแล้ว เราต้องหาวิธีแล้วอาจจะ ลอง ผ่า อาจจะต้องผ่านะครับ เอาใบบางมาผ่าแล้วก็เอาไขควงแบนหมุนออกนะครับ เราต้องยกถังขึ้นมานะครับเราถึงจะเปลี่ยนก๊อกได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ ผมจะผ่านะครับ นี่นะเอาออกได้แล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ ผ่าเลยครับ ผ่าแล้วก็โค้งแบนไขควงแบนหมุนออก นี่นะครับ แล้วเราก็จะตะแคงถังไปฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวดึงสายน้ำมันออกก่อน ขอลวดมัดไว้ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องก่อนนะครับ สายน้ำมันเราก็เอาออกเลยครับเพราะว่า นี่ ยังไงเราก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับสายตัวนี้ มันแตกแล้วนะครับ ให้น้ำมันไปอยู่ฝั่งนู้นครับ เราก็หมุนน็อตนะครับเอา ก๊อกเดิมออก นี่นะครับก๊อกเดิมเขา น็อตเขาจะมีแหวนด้วยนะ นี่นะครับ ทิ้งไป ก๊อกน้ำมันใหม่อยู่ไหนวะ โอ้นี่ไง นี่ตัวใหม่นะครับ แล้วก็เขาจะมีโอลิงมาให้ด้วย โอเค แล้วก็เอาลงไปที่เดิม ตัวนี้เป็นสายลมดูดนะครับ ก็ เสียบรู ข้างล่างนะครับ สายน้ำมันก็จะเอาใหม่ เสียบรูบนครับ สายน้ำมัน โอเค ร้อย แล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิม อันที่จริงแล้วแบตไม่ตรงรุ่นนะครับ แต่เขาก็ใส่มาได้นะ mio จะเป็นแบตบางนะ ลูกจะเล็กกว่าเพื่อน ลูกจะเป็นบางๆ ทีนี้นะครับท่านผู้ชม สมมุติว่า มีเทคนิคมาบอก นี่คือสาย อากาศนะครับ คือ เขาจะเป็นก๊อกน้ำมันแบบ ถ้าไม่มีแรงดูดน้ำมันจะไม่ลงนะครับ เราล้างคาบูใหม่หรือว่าเราเปลี่ยนสายน้ำมันหรืออะไรก็ตามนะครับ จำเป็นเลยคือล้างคาบูใหม่ ถ้าอยากให้รถติดเร็วนะครับ ให้ดูดสายตัวนี้ก่อนนะครับ ดูดสายอากาศเนี่ยนะครับ ดูดแล้วน้ำมันจะลงไปที่คาบูนะครับ ทีนี้มันจะสตาร์ทติดได้เร็ว ถ้ารถไม่มีสตาร์ทมือนี่ ถ้าไม่ดูดก่อนนี่สตาร์ทเท้าเหนื่อยเลยนะครับ มาลองดูกันครับ ตัวนี้เสียงที่มันอยู่ข้างในนะครับ มันน่าจะเนี่ย แกนน่าจะขยับเข้าไปหากัน โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คือการเปลี่ยนก๊อกน้ำมันนะครับ คลิปนี้ เสร็จแล้วนะครับ ก็ไว้พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ